สวัสดีครับ ผมเก้านะครับ จิรายุ ละอองมณีครับ ก็ ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ที่จะมาถึงนี้ปี 2021 นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ย ขอให้มีความสุขแล้วก็ ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก เรารู้ว่าปีนี้ก็หลายๆคนแน่นอนนะครับ เจอกับโควิด-19 เข้าไปก็ ผมเองก็ตามนะครับ ผมก็ได้รับผลกระทบอาจจะไม่ได้มากเท่ากับคนหลายๆคนนะครับ ก็ แต่ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับ ขอให้สิ่งที่ดีแล้วก็ สิ่งที่ ไม่ดีที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยให้มันผ่านไปเลยนะครับผมขอให้สิ่งดีๆเท่านั้นที่เกิดขึ้น รวมไปถึง อยากจะฝากเรื่องโควิดนิดนึงก็ขอให้ทุกๆคนดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเราต้องช่วยกันนะฮะคนใดคนหนึ่งไม่ได้ ใครที่ ไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับขอให้มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ถ้าเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นเฮ้ยเรากักตัวก่อนไหมอะไรก่อนไหมเพราะว่าต้องคิดถึงภาพรวมใหญ่ๆด้วยนะครับ คือเรื่องนี้มันจะผ่านไปไม่ได้แน่ๆถ้าเราทุกคนคิดถึงแค่ตัวเองนะครับผม ก็ขอให้ทุกๆคนรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็มีจรรยาบรรณมี คุณธรรมอยู่ในใจของทุกๆคนนะครับผมทำอะไรคิดเยอะๆครับผม สวัสดีปี